ปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนายแพทย์สุเทพวัชระก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงของพิธีปิดอย่างเป็นทางการสำหรับกิจกรรมในวันนี้ตอนดำเนินในวันนี้ค่ะและต้องขอต้อนรับนะคะสำหรับแขกผู้มีเกียรติ
โภคเครื่องมืออุปกรณ์ที่ได้คุณภาพมาตรฐาน เข้าชมงานเลือกซื้อสินค้า พร้อมทั้งเข้าร่วมกิจ
โดยกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามีส่วนร่วมในการช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการยืดอายุนะคะต่างๆทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยอยู่ได้ยาวนานเพิ่มมากขึ้น
กับเรียนท่านรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองท่านเรณู ตังคจิวางกูร ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมคิดว่ากระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีต้องขอขอบคุณ เป็นอย่างยิ่งต่อสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรี โดยเฉพาะคณะกรรมการจัด ดำเนินงานโครงการตลาดคลองผดุงกรุงเกษมที่ให้โอกาสกระทรวงวิทย์ ได้มาร่วมจัดงานครั้งนี้ ครั้งที่2นะครับ
อีกหนึ่งยอดค่ะที่นะคะชาวตลาดนัดวิถีวิทย์ของเราร่วมใจนะคะส่งไปช่วยเหลือค่ะผู้ประสบภัยนะคะเพิ่มเติมจำนวนถึง 10,000 บาทด้วยกันนั่นเองค่ะกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนั่นเองค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และนี่ก็คือหน่วยงานสนับสนุนการจัดงานตลาดนัดวิถีวิทย์ 2506 ลำดับต่อไปค่ะบริษัทอโปโลจำกัดค่ะ และนี่ก็นะคะคือทั้งหมดค่ะที่อยู่ในตลาดนัดวิถีวิทย์ในครั้งนี้ ค่ะ
เรียนท่านปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ท่าน อธิบดีกรมแพทย์แผนไทยและทางเลือกนะคะแล้วก็ท่านรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายบริหารนะคะแล้วก็รวมทั้งคณะกรรมการดำเนินโครงการตลาดนัดคลองผดุงกรุงเกษมท่านผู้บริหารทุกหน่วยงานนะคะทั้งกระทรวงวิทยาศาสตร์กระทรวงสาธารณสุขและก็สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีรวมทั้งแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ได้มาในพิธีปิดอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งก็นับว่าเร็วตามที่ ท่านปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์ ได้กล่าวรายงานไปนะคะว่า เพิ่งมาพิธีเปิดไม่นานนะคะก็มาพิธีปิดนะคะ ก็นับว่าตลาดที่ 27 นะคะของกระทรวงวิทยาศาสตร์นั้นก็ประสบความสำเร็จนะคะตามที่ทางท่านปลัดได้รายงานไปแล้วนะคะว่ามีผู้เข้าร่วมนะคะในการ เข้ามาร่วมชมนะคะแล้วก็มาชิมชมช็อปในตลาดเนี่ยกว่า 70,000 คนนะคะรวมทั้งรายได้นะคะกว่า 30 ล้านบาทนะคะก็นับว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะข้อสำคัญก็คือว่ากระทรวงวิทยาศาสตร์นั้นได้เป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะคะในการที่จะช่วยในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะในการที่จะช่วยผู้ประกอบการรวมทั้งวิสาหกิจชุมชนนะคะรวมทั้ง SME นะคะได้มีการพัฒนาต่อยอดในธุรกิจต่างๆของท่านนะคะซึ่งก็นับว่า เครื่องจักรเครื่องกลที่นำมาแสดงนะคะก็สามารถที่จะจำหน่ายแล้วก็มีการพัฒนาต่อยอดรวมทั้งได้มียอดสั่งซื้อนะคะที่จะดำเนินการร่วมธุรกิจต่อไปในอนาคตได้เป็นอย่างดีก็สมดังวัตถุประสงค์ของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะในการที่จะให้ตลาดนัดคลองผดุงกรุงเกษมนั้นเป็นตลาดนัดชุมชนนะคะเป็นตลาดนัดสำหรับการพัฒนาผู้ประกอบการเกษตรกรและผู้ประกอบการรายย่อยรวมทั้ง SME นะคะและวิสาหกิจชุมชนนะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับกระทรวงวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะกระทรวงวิทยาศาสตร์มาเป็นครั้งที่2นะคะเราก็ยินดีต้อนรับนะคะถ้าท่านจะมาเป็นครั้งที่3นะคะสำหรับตลาดคลองผดุงกรุงเกษมแห่งนี้นะคะก็ได้ดำเนินมาตั้งแต่ปี 2558 นะคะ ก็คงจะมีต่อไปจนถึงสิ้นปีนะคะสิ้นปีเราก็ได้มีแผนการดำเนินงานนะคะในเรื่องของ หน่วยงานที่จะหมุนเวียนนะคะนอกจากกระทรวงทบวงกรมต่างๆแล้วนะคะก็อาจจะมีจังหวัดนะคะหรือสอบต.นะคะที่จะมา นำสินค้าสิ่งที่ดีๆนะคะที่อยู่ในจังหวัดต่างๆทุกภูมิภาคมานำเสนอให้กรุงเทพมหานคร ได้มาชิมชมช็อปสินค้ากันนะคะก็สำหรับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่จะต้องปิดตัวลงสำหรับตลาดนัดวิถีวิทย์ 2560 นะคะแล้วก็คงจะต้องยินดีต้อนรับสำหรับตลาดนัดของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งจะเป็นเจ้าภาพในเดือนต่อไปนะคะ สุดท้ายนี้ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและก็หน่วยงานต่างๆนะคะที่มีส่วนร่วมทุกภาคส่วนนะคะที่ช่วยให้การดำเนินงานในครั้งนี้ประสบความสำเร็จ อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณแทนพี่น้องชาวใต้นะคะที่ ได้ซาบซึ้งถึงน้ำใจของตลาดนัดวิถีวิทย์นะคะในการที่ร่วมมือร่วมใจในการนำเงินนะคะที่จำหน่ายสินค้าในตลาดนี้นะคะส่งผ่านทางคณะกรรมการตลาดคลองผดุงกรุงเกษมไปถึงพี่น้องชาวใต้นะคะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนที่ได้รับในช่วงเวลานี้ก็ต้องขอขอบคุณแทนพี่น้องชาวใต้อีกครั้งหนึ่งนะคะณโอกาสนี้ดิฉันขอปิดงานตลาดนัดวิถีวิทย์ 2560 อย่างเป็นทางการณบัดนี้ขอขอบคุณมากค่ะ
ขอขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านเรณูตังคจีวางกูลนะคะรองศาสตราจารย์นายแพทย์สรณิตสินธรรมค่ะจะทำการส่งมอบป้ายนะคะให้กับท่านเรณูตังคจีวางกูลค่ะวันนี้ของเรานั่นเองค่ะ ส่งมอบเลยนะคะขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะนี่คือตลาดนัดวิถีวิทย์ 2560 ในครั้งนี้ค่ะได้เสร็จสิ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะและท่านรองเรณูของเรานะคะก็จะส่งมอบให้กับเจ้าภาพใหม่ค่ะนั่นคือนายแพทย์สุเทพวัชรปิยานันท์อธิบดีกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกค่ะหรือว่ากระทรวงสาธารณสุขนั่นเองนะคะจะเป็นเจ้าภาพในเดือนต่อไปนั่นเองค่ะทางมาถึงวันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับตลาดนัดของวิถีวิทย์ของเราแต่ว่ายังคงมีกิจกรรมนะคะไปจนถึง1 ทุ่มตรงในวันนี้ค่ะ ทางด้านกระทรวงวิทยาศาสตร์กระทรวงสาธารณสุขนะคะในต่อไปแต่ว่าสำหรับทางด้านกิจกรรมบนเวทีของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ
กราบเรียนท่านปลัดกระทรวง
เรื่องราวสุขภาพที่น่าสนใจ ผ่านนานากิจกรรมและหลากหลายผลิตภัณฑ์ที่เสริมสร้างของกระทรวงสาธารณสุข ภายใต้ชื่อว่าเมืองสุขภาพดีวิถีไทย ดิฉันขอกราบเรียนเชิญอธิบดีกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและ
ก็งานต่างๆสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีนะครับ ส่วนของทีมตั้งเดือนหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไปคุยกันในส่วนของทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
นะครับสำหรับผู้สูงอายุและอะไรก็แล้วแต่นะครับ นะ ทาง
ที่รัฐบาลควรสนับสนุนและพัฒนาไปสู่ผลิตภัณฑ์ที่สามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้แก่ประเทศ นั่นคือขมิ้น กระชายดำและผลิตภัณฑ์สมุนไพรทั้ง 4 เนี่ย Super Talent of the World นะคะเพิ่งได้รับตำแหน่งจากประเทศเกาหลีมาเลยค่ะนางแบบของเราทุกคนนะคะก็จะถือผลิตภัณฑ์ Product Champion ของเรารวมถึงจะใช้ผ้ามัดย้อมที่ย้อมมาจากขมิ้นสังเกตบางผืนนะคะจะเป็นสีฟ้า
ใช่
นะคะแล้วก็สีเหลืองซึ่งย้อมมาจากครามค่ะ
เช่นเดียวกับเราสองคนนะคะที่ได้มีการอาการโรคปวดเข่าด้วย ซึ่งนางแบบของเราคือน้องฮาน่า มีตำแหน่งเป็น The Face Thailand Season 3 นะคะ
ปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ